ลองฟังดูนะคะคลอคลอไปด้วยก็ได้นะคะ คลอเบาๆก็ได้นะคะเดี๋ยวแม่ชีจะลองท่องให้ฟังก่อน สัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคะนุตตะมัง อภิวาทิยภาสิสัง อภิธรรมัตถสังคหัง สัมมาสัมพุทธมะตุลัง สะสัทธัมมะคะนุตตะมัง อภิวาทิยภาสิสัง อภิธรรมัตถสังคหังอีกรอบหนึ่งนะคะ สัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคะนุตตะมัง อภิวาทิยภาสิสัง อภิธรรมัตถสังคหัง ตัวจุดล่างจุดบนนะคะลองสังเกตนะ สัมมาเห็นจุดข้างล่างมอม้าตัวนั้นเป็นไม้หันอากาศนะคะ อ่าอ่านว่าสัมมาจุดข้างล่างเนี่ยนะ สัมมา สัมสอไม่หันมอสัมเหมือนกันจุดล่างมอม้านั่นน่ะเป็นไม้หันอากาศ สัมมาสัมพุทธ พออุทอพุทธแต่ว่าคำว่าพุทธนี่จะต้องมีทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะเป็นตัวที่หยุดอะค่ะเป็นตัวหยุดแล้วมีจุดอยู่ตรงทอทหารใช่ไหมคะ สัมมาสัมพุทธะทอทงนี่มีสระอะนะคะจริงๆแล้วมีสระอะนะ สัมมาสัมพุทธะมะมอม้าก็มีสระอะเหมือนกัน ตุลังลอมิหันงอลังนี่แหละค่ะ ข้างบนเป็นนิคหิต นะเป็นจุดนิคหิตเป็นภาษาบาลีอะนะคะจุดกลมๆโปร่งๆกลมๆเนี่ย แทนไม่หันอากาศกับงองู เดี๋ยวแม่ชีเขียนบนกระดานให้นะคะ สัม มา สัม พุทธ ใช่ไหมคะทะมะ ตุลัง อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นไม้หันอากาศนะคะอ่าเอาไม้หันอากาศใส่ข้างบนนี้ แล้วก็สามตัวนี้ก็ไม้หันอากาศ พุทธนี่ก็พุทธก็พุทธนะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวสะกดหยุดเขานะแล้วก็ทะมะตุลังลังนี่ เนี่ยนิคหิตเนี่ยไม่หันอากาศงองู นะแทนไม่หันอากาศกับงองูคุณสมพงษ์ทันไหมคะ
ทันครับ
สะสัตใช่ไหม สะ สัตเขียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะสะสัต ธรรมะ คะ นุต
นุช
ตะ มัง ถูกไหมฮะ สะนี่มีสระอะนะเราต้องอ่านเป็นให้มีสระอะสะสัตเนี่ยสองตัวนี้สัตเลยนะคะสะ สัต ธรรมะค่ะ เนี่ยสะสัตธรรมะ คะนุตเนี่ยคนุตตะตะแล้วก็มัง นี่นี่ก็หิตก็คือไม่หันอากาศกับงองูเหมือนกัน สะสัตธรรมะคะนุตตะมัง คะนุตตะมัง อ่ะอังเนี่ยเอาขึ้นจมูกค่ะ สะสัตธรรมะคะนุต ตะมัง มัง ป้าต้อยออกเสียงมังสิมัง เหมือนโดนระฆังอะมัง เออใช่ค่ะตะมัง อภิวาทิยะใช่ไหมคะ
อภิวาทิ
อภิวาทิยะ
ภาสิสัง
ภาสิทธิ์ สิทธิ์อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าสิทธิ์สัง เนี่ย สิทธิ์สัง
อภิธรรม
อภิธรรมัตถสังคหัง อ่า อภิธรรม มัตถ สังคหัง ลงอังหมดเลยใช่ไหมคะ ลังมังสังหัง เห็นไหม
มัด
มัตถะนี่ไงคะอภิธรรม
สังฆะ
อภิธรรมตรงนี้เนี่ยมัตถะ สังคหัง เห็นไหมคะถ้าอ่านอ่านเนี้ยอภิธรรมะ อภิธรรมมัตถะ อันเนี้ยสองตัวนี้ต้องอ่านด้วยกันมัตถะ มัตถะ สังคหัง ใช่ค่ะ อ่ะดูดูบนกระดานนะคะดูบนกระดานเดี๋ยวไม่ชี้ชี้ให้นะอ่านอ่านด้วยกันนะคะ สัมมาสัมพุทธมะตุลัง สะสัทธัมมะคะนุตตะมัง อภิวาทิยภาสิทสัง อภิธรรมัตถสังคหัง ไปเรื่อยๆค่ะ คล่องเมื่อไหร่ก็หยุดก่อนก็ได้ สัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคะนุตตะมัง อภิวาทิยภาสิทสัง อภิธรรมัตถสังคหัง เอาพร้อมค่ะพร้อมกัน สัมมาสัมพุทธมาตุลังสะสัทธัมมะคนุตตะมังอภิวาทิยภาสิสัง อภิธัมมัตถสังฆหังสัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคนุตตะมังอภิวาทิยภาสิสัง อภิธัมมัตถสังฆหังสัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคนุตตะมังอภิวาทิยภาสิสัง อภิธัมมัตถสังฆหังขออีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวแปล สัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคนุตตะมังอภิวาทิยภาสิสัง อภิธัมมัตถสังฆหังแปลค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าพระอนุรุทธาจารย์ขอนอบน้อมถวายอภิวันทนาการแด่พระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งหลายเองไม่มีผู้เปรียบปานพร้อมด้วยพระสัทธรรมและคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นผู้อุดมแล้วจักแต่งคัมภีร์มีนามว่าอภิธรรมัตถสังคหะต่อไปอันนี้คือจบจบคำแปลตรงนี้นะคะ เอาขออีกรอบนึงทั้งบาลีแปลดูในหนังสือก็ได้ค่ะ สัมมาสัมพุทธมาตุลังสะสัทธัมมะคนุตตะมังอภิวาทิยภาสิสัง อภิธัมมัตถสังคหังข้าพระพุทธเจ้าพระอนุรุทธาจารย์ขอนอบน้อมถวายอภิวันทนาการแด่พระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งหลายเองไม่มีผู้เปรียบปานพร้อมด้วยพระสัทธรรมและคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นผู้อุดมแล้วจักแต่งคัมภีร์ที่มีนามว่าอภิธรรมมัตถสังคหะต่อไป นี่คำแปล สัมมาสัมพุทธะเดี๋ยวคำเหล่านี้เดี๋ยวค่อยขยายทีหลังให้ฟังนะคะ เดี๋ยวดูพระบาลีที่สองก่อนนะคะ ฟังดูดูกันนะเดี๋ยวแม่ชีพูดให้ฟังกันนะตัดถะตอมิหันดอตัดนี่แหละอ่านว่าตัดถะนะ ตัดถะวุตตาภิธัมมัฏฐา จะตุทาปรมัตถะโต จิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานะมีติสัพพถา พอได้นะคะ พอได้เนาะ